จริงดิ900 บาท
900 จริงๆ ไม่ถึงพันได้เป็นเจ้าของบิ๊กไบค์นะ
ออก สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่งาน Motor Expo 2021 นะครับ ปลายปีแล้วนะครับ ก็มาออกรถขี่ต้านลมหนาวกันนิดนึงนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บูธ Yamaha นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับ มีโปรเด็ดๆอะไรบ้างของ Yamaha นะครับ ใครที่จะออกรถนี่ห้ามพลาดนะครับ โอเค เราไปดูกันนะครับไป ครับสำหรับโปรแรกของ Yamaha R15 นะครับ YZF R15 ก็รับของแถมมูลค่า 3,000 บาทนะครับนี่ครับตัวนี้ สำหรับ100ท่านแรกที่จองออนไลน์วันที่ 1-12 นะครับรับฟรีหมวกกันน็อก R Series มูลค่า 2,390 นะครับตัวนี้ สำหรับ MT15 นะครับก็ในงานจะมีของแถมมูลค่า 7,000 บาทนะครับแต่ว่าจองออนไลน์นะครับ100ท่านแรกนะครับ ก็ จะได้เสื้อไทชิมูลค่า 6,490 นะครับตัวนี้ ครับสำหรับโปรโมชั่นของ WR นี้ครับก็จะเป็นลาย Monster Energy MotoGP Limited Edition นะครับตัวนี้ก็จอง 80 ท่านแรกนะครับ ออนไลน์ 1-12 ธันวานะครับ จะได้หมวก WR Series มูลค่า 1,900 นะครับ ตัวนี้สวยมากครับ แล้วก็ทีเด็ดของ Yamaha ตรงนี้นะครับ ต้องบอกว่าคันนี้เลยนะครับ100คันแรก Limited Edition นะครับ คือถ้าซื้อในงานก็จะได้ของแถมมูลค่า 2,000 แต่ถ้าซื้อออนไลน์นะครับ จองออนไลน์ 1-12 ธันวานะครับ จะได้ชุดแต่งเนี่ยครับสูท custom Limited ตรงนี้ครับ คือได้คันอย่างเงี้ยมูลค่า 19,900 นะครับ คันนี้ผมถือว่าคุ้มมากนะครับ คือซื้อมาได้คันนี้เลยนะครับ แบบนี้เป๊ะๆนะครับ นี่ครับ มีสกรีนตรงนี้ด้วย สวัสดีครับน้องหนามเตย
สวัสดีค่ะพี่หลีสวัสดีค่ะ
อันนี้ได้ข่าวว่าเป็นเซลล์ที่เข่าเช็ดพื้นเทโค้งแบบองศาโหดมากนะครับ
โอ้โห ล้มล้ม ล้มเขาเช็ดพื้นไม่ใช่
คือ ลูกค้าอายเป็นแถวนะครับ
<laughs>
ถามนิดนึงว่าวันนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับ
ค่ะ
R7
แน่นอนค่ะสำหรับงาน Motor Expo นะคะโปรดีๆเอามาให้แน่นอน ตัวนี้ค่ะ R7 มี Gift Voucher ให้ 26,000 บาทค่ะ แล้วก็มีฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วยค่ะ
โอ้โห สุดยอดมากแล้วคันนี้นะครับ MT-07 Master of Torque นะครับ คันนี้
Gift Voucher 38,000 บาท พร้อมกับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งฟรีจดทะเบียนฟรีพรบให้ด้วยเลย
โอ้โหฟรีพรบฟรีทุกอย่างนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
แถมคนซ้อนไหม
อยากให้สอนขับแทนได้ไหมล่ะ
<laughs> อ๋อ นี่นะครับมา
ค่ะ
XSR บ้างนะครับ
สำหรับ XSR 700 นะคะ ตัวนี้ง่ายๆเลยใช้เงินออกรถแค่900 บาทค่ะ
จริงดิ900 บาท
900 จริงๆ ไม่ถึงพันได้เป็นเจ้าของบิ๊กไบค์นะ
ออกมาขี่สัก2 เดือนแล้วก็ปล่อยไฟแนนซ์ยึดได้ไหม
อันนั้นได้เลย <laughs> ยินดีค่ะ
<laughs>
ขอให้ซื้อไปก่อนนะคะพี่
900 บาทนะออกรถ
900 บาทใช่
เฮ้ยทำไมมันถูกขนาดเนี้ย
ถูกนะ เอาใจค่ะ โปรโควิดค่ะพี่หลี
ผ่อนเดือนละ 30,000 <laughs> ไม่ใช่ล้อเล่น
เฮ้ยไม่ใช่ผ่อนไม่แพงผ่อนไม่แพงนะคะ
ผ่อน
ใช่
ก็คันนี้น่าจะประมาณกี่บาทนะ
ตัวนี้ราคา 39,000 บาทค่ะพี่หลิ
ออก900นี่เราผ่อนเหนื่อยไหมหรือว่ายังได้อยู่
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยออก900เนี่ยดูโพยแป๊บหนึ่ง5,750 บาท
ต่อเดือน
ใช่
กี่ปีครับ10 ปี
5 ปีพอ
5 ปีพอ
5 ปีก็พอค่ะปีที่6ยึดไม่ใช่
เฮ้ย เฮ้ยคนสำหรับคนที่งบน้อยเนาะแบบ 900ออกได้เลยอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ได้เป็นเจ้าของ Bigbike 700 ซีซีไม่ธรรมดานะขับสนุกใช้งานได้นะคะ
โอ้ย พี่เพิ่งรู้นะเนี่ย900 บาทออกได้เหมือนกัน
900 บาทเท่านั้นเลยค่ะ
อือหือ
ก็คือใช้เงินออกรถแค่900 บาท
อ๋อแล้วก็ต้องดาวอีกปะ
ไม่ต้องแล้วอันนั้นแหละคือเงินดาว900 บาท
จริงดิ 900 บาทโอ้โห
ใช่อย่าเรียกว่าเงินดาวเรียกว่าเงินอะไรไม่รู้จริงๆก็มีตัว
โอ้
XSR 900 ด้วยนะคนสวยนั่งอยู่นะคะ
คนสวยนั่งอยู่นะครับ
XSR 900 ก็ใช้เงินออกรถแค่900 บาทเช่นเดียวกันค่ะพี่
900 บาทตามรุ่นเลยอันนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับ
900บาท ว่าตัวนี้ค่ะ 15% มัน 65,900 ค่ะ gift voucher ให้ไป 65,000 อีก900จ่ายเองนะคะกลัวลูกค้าเขินถ้าไม่ใช้เงินออกรถ
เฮ้ยราคา 60,000 กว่าบาทเลยเหรอรถ
ใช่ 65,000 บาทฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งค่ะ
จากนี้ราคาเต็มเท่าไหร่นะ
ราคาเต็ม 439,000 บาทค่ะ
ก็เหลือ 300,000 กว่า ได้ 900 ซีซีเกือบพันเลยเนาะ
ใช่ ผ่อนอยู่ประมาณ 7,200 เอง
ผ่อน 7,200 ออกรถ900
ใช่
บาทเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
โหทำไมมันโหดอย่างเงี้ยครับ
คันนี้ก่อนนะคะ
เซเซอร์900นะครับ
Fazer 900 cc ราคาอยู่ที่ 499,000 บาทค่ะฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ไปเลยอันดับแรกแล้วก็ gift voucher 67,000 ค่ะ
60,000 เลย
เยอะนะ
โหโหดมากเลยอะทำไมเราออก
โหดมาก
R1 เราไม่ได้ลดขนาดนี้
โอ้ยเจ็บใจ
เจ็บใจ
ตอนนี้โปร R1 แรงเหมือนกัน R1 ให้100,000
เฮ้ยจริงดิ 100,000เลยเหรอ
100,000ค่ะใช่ฟรีจดทะเบียนฟรีพรบด้วย
โอ้โหเฮ้ย โอ้โหคุ้มมากเลย
ค่ะ
เรามาดูเทนาเล่700นะครับอันนี้สายลุย
700ตอนนี้กระแสฮิตมากสงสัยลูกค้าจะชอบเข้าป่าค่ะช่วงนี้นะคะ
ใช่ครับเข้าป่าไปกับผู้หญิงเอ้ยไม่ใช่
<laughs> อันนี้จะเป็นตัว full option นะคะก็คือให้ของแต่ง Corratec ไปแต่ว่ารถ standard เราก็ยังมีขายอยู่ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่นะครับ
ราคาอยู่ที่ 439,000 บาทถ้าเป็นตัว standard นะคะฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ไปเลย gift voucher 35,000 ค่ะ
35,000นะครับโอ้โห
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้อีกคัน
อันฝากไว้หน่อยเพราะว่าตอนนี้ก็โปรดีมากๆเลยสำหรับโปร R นะคะราคา 429,000 บาทให้ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง gift voucher 57,000บาทค่ะ
โอ้โห ครับเดี๋ยวเราสัมภาษณ์หนำเตยนิดนึงว่า
สี ค่ะ
ทำไมถึงแบบเป็นเซลล์แล้วชอบขี่บิ๊กไบค์ด้วยอ่ะ
ปกติต้องบอกว่าชอบขี่บิ๊กไบค์ก่อนที่จะมาเป็นเซลล์
อ๋อก็เลยมาเป็นเซลล์
ใช่ ชอบลอสซี่ค่ะ
ชอบลอสซี่เหมือนพี่เลย
แน่นอนค่ะใช่
ถึงว่าเล็บดูเล็บซิโอ้โหเขียวมะนาวแหม
<laughs> หันไปดูเสื้อกับเซฟพี่หลิ
หันมาดูพี่หลิ พี่หลินี่ทั้งเสื้อทั้งรถ
<laughs> อันนี้เราจะคุยกันรู้เรื่องถ้าเห็นสีนี้มาคือคุยกันรู้เรื่องแน่นอน
นี่ไอดอลในการทำสีผมนะฮะ
ขอบคุณค่ะพี่หลิ
จะเปลี่ยนสีบ่อยมาก
แพนกล้องกลับไปหาพี่หลิด้วย
นี่นะครับไอดอลผมเลียนแบบไอดอลมานะครับ สีชมพู
นี่
โทนเขียวมะนาวโอ้โหแบบ
<laughs>
แล้วถามนิดนึงอันนี้
ค่ะ
เห็นรูปเทโค้ง R7 ในสนามแบบเข่าเช็ดพื้นเนี่ยคือ
อันนั้นใช้ตัวแสดงแทน
ไม่ใช่แล้วมั้ง
<laughs> ต้องบอกว่ารถ
แล้วถามนิดนึงว่า จิตใจทำด้วยอะไร <laughs>
จิตใจทำด้วยอะไรจะบอกว่าเป็นการขับครั้งแรกในสนาม ที่ใช้เจ้าตัว
โอ้โห
R7 นะ ก่อนหน้านั้นเตยเคยขับเมื่อปีที่แล้วแล้วนะคะ แล้วก็จริงๆ R7 ปีเนี้ย grip รถค่อนข้างดี ยางดี รวมกับพื้นสนามที่ดีอะ track ดีอะค่ะ
ถามเตย
ทุกอย่างรวมๆดีไปหมดเลย
ถามเตยนิดนึงทำไมถึงกล้าลงขนาดนั้นครับทั้งที่แบบฝนเพิ่งหมาดๆอืม
ค่ะ มั่นใจไง มันมั่นใจรถไง คือทุกอย่างดีหมดอะค่ะ
พี่ยังกลัวอยู่เลยอะหรือว่าเราอยากออก R7 อีกคัน <laughs> ล้อเล่นนะครับ
คิดว่า ดีนะ <laughs> ต้องมีเพิ่มนะคะ
ดีดีครับ
ไม่ใช่เปลี่ยน มีเพิ่ม
โอเคงั้นขอบคุณมากครับวันนี้ครับ
ค่ะ ยินดีค่ะพี่หริขอบคุณค่ะ